ค่ะเพื่อนๆมื้อนี้ก็ มานั่งคุยกันเนาะค่ะมื้อนี้ก็นี่ล่ะค่ะมื้อนี้ ยอดมะกอกกินลาบก้อย สิพาพี่น้องมากินลาบกินก้อยเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ ค่ะ ไปเก็บใบมะกอกมาค่ะงามๆเลย ไปเก็บใบมะกอกมางามๆสิได้มากินกับลาบกับก้อยรอบเที่ยงเนาะค่ะอันนี้ก็สิเที่ยงแล้ว อันนี้ก็สิไทเที่ยงแล้วเนาะค่ะเนี่ยค่ะ ใกล้สิเที่ยงแล้วก็เลยเก็บใบมะกอกมาให้พี่น้องพอได้กินกับลาบกับก้อยเนาะค่ะ พอได้กินลาบกินก้อย งามมากเลยจ้าใบมะกอก เพื่อนๆกินเป็นกันบ่น้อเนาะ ผู้ใดกินเป็นก็มาเอาไปกินเด้อจ้าเนี่ย ผู้ใดกินเป็นก็มาเอาเด้อ มาเอาไปกินค่ะ มาเอายอดมะกอกไปกิน ค่ะ งามมากเลยค่ะ ค่ะสุดยอดเลยค่ะยอดมะกอกเนาะค่ะ มากินกับน้ำตกเนื้อต้มตกหมูก็แซ่บเลยพี่น้อง กินน้ำตกเนื้อน้ำตกหมูก็แซ่บค่ะกินกับป่นปลาย่างไหมค่ะพี่น้อง กินกับป่นปลาย่างแซ่บแซ่บเด้อใบมะกอกแซ่บมากเลย กินกับ ป่นปลาย่างเฮาน่ะค่ะตำปลาแห้งแหม แซ่บดีค่ะ แซ่บดีมากเลย ผู้ใดบ่เคยกินก็เอาไปกินเบิ่งเด้อค่ะเด้อนี่ยอดมัน เนี่ยค่ะอยู่ข้างบ้านนะโอ้ยเต็มมาโลด ปลูกไว้ต้นหนึ่งค่ะต้นบักใหญ่เลยนี่มื้อเช้าเอาไม้ลงไปเกาะเอา ลงมาเกาะให้ลูกค้าเพิ่นกินกับลาบกับก้อย เอามากินกับลาบกับก้อยกันเนาะค่ะ ค่ะผู้ใดกินเป็น ผู้ใดกินเป็นก็มาเอาไปกินค่ะพี่น้อง ค่ะผู้ใดบ่ทันได้เคยกินก็ลองหัดเบิ่งเนาะค่ะเนาะ หัดเบิ่งเด้อค่ะเด้อผู้ใดบ่ทันเคยกินผู้ใดกินแล้วก็ลองเบิ่งแล้วก็ ผู้ใดเคยกินก็บอกแหน่ค่ะ แซ่บดีแม่นบ่ค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่เข้ามารับชมเนาะค่ะ